ได้ ได้ รอบ เฮ้ย พอได้ไหม พอพอได้พอได้มานอยู่นี่ นี่นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ สวัสดียามเช้านะครับ พบกับพงษ์บรรณา Channel ชีวิตชีวิตถีชีวิตและการเดินทาง เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูลอบที่เราดักไว้นะครับที่ทุ่งนา ไปไปกันเลยครับ
ไม่ไปนะ
นี่เราก็มาถึงกันแล้วครับที่เราดักไว้เมื่อวาน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะหมู่หรือจะ เราจะได้หรือไม่ได้ครับแต่เมื่อวานเข้าไปแล้วแหละตัวหนึ่ง ที่เราดักเมื่อวาน ป่า ไปลุ้นกันครับ นี่ มีปลาแน่นอนนะแต่ไม่รู้จะเข้าไม่เข้าแค่นั้นแหละ ไปลุ้นกันเลย ที่เราดักไว้เมื่อวาน นี่เรามาดูกันเลยครับ นี่ นี่แหละครับ ไล่มันก่อน อ่า มาลุ้นกันเลยครับว่าจะได้หรือไม่ได้ อืม มาลุ้นกันเลย นี่ โอ้ นี่ นี่ครับ โอ้โอเคครับโอเค ได้อยู่
เฮ้ย ได้ไหม
ได้
เฮ้ย
ได้
ดักใส่ทำไมนะ
รอบ
ย่าโอ้โหหมอใหญ่ขึ้นหนู
เออ เขียวได้ไหม
ลงลง
พอพอได้พอได้มานอยู่อันนี้ นี่นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่ง ว่าจะเป็นยังไง
ดังลูกเดียว
สอง
ไหนลูกหนึ่ง
นู่นอยู่ตัวนู้น ดัก
มันจะเข้าซ้าดอกเวย
ดักปลาขึ้น
ฮะ
ดักปลามันขึ้น
ดักลงซ้า
มันปลามันมันขึ้นในช่วงนี้
อ้าวแม่นี่ขึ้นซ้านะ
ขึ้นเนี่ย
อ๋อมันออกนอกนะ
ปลามันขึ้น นี่ ฮะลุงเขียวลุงเขียวลุงเขียวได้ไหม
ได้จะไหนมีแต่ปู
นี่แหละน้ำปูนี่แหละ นี่
เออเว้ย
เดี๋ยวเราไปดูอีกนิดนึงเห็นมันจะขึ้นนะขึ้นซ่านเขาเกิดนี่มัน้อยู่ไงแล้วเราดักทิ้งไว้
โอ มัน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 จะเข้าซ้าอยู่แล้ว
อืม
ตรงนั้นกูว่าจะขอดักไอ้ตรงท่อน่ะกูเอาปลาหมอใส่เบ็ด
ไหน ดักเลย
เออกูนึกว่าจะถามมึงแต่ว่าอันน่ะ
ดักโลดฮะ เดี๋ยวเราไปดูอีกอันนึง นู่นอยู่ตรงนู้น อ่ะ ไปลุ้นกัน ถือว่าหมานครับอันแรก เราดักไว้เมื่อวานตรงนี้ ไป ไปลุ้นกันครับ อันแรกครับอันแรกหมานแล้ว นี่โอ้อันนี้ก็มีครับนี่นี่ ปุปะปุปะปุปะ ไป ไปดูกัน ว่าลูกนี้จะหมานไหมท่านผู้ชม อันนี้ช่วงเช้าๆครับบรรยากาศเช้าๆนี่ข้าวเริ่มจะเหลืองแล้วแหละ เราก็จะได้เกี่ยวข้าวกันแล้ว เราไปชมกันครับว่าจะมานไหม อ่า มามาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึง แต่ไม่รู้ว่าจะหมานหรือไม่หมานนะนี่นะ ดูแล้วมันจะเงียบๆหน่อย <laughs> สงสัยมีแต่ปูเน่า โอ้โห ปูหนึ่งตัว สองตัว อันนี้ไม่เข้าครับ อ่ะโอเค ไปเออมีอยู่มีปลาอยู่ นี่ ปลากระปู นี่ครับแสงแดดเช้าๆบรรยากาศท้องทุ่งนาตอนเช้าๆ ไป พอได้ครับพอได้ ก็มีนะครับนี่นี่ ปลาว่ายโอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่ไม่ได้ดักครับตรงนี้ ไป เราก็จะกลับกันแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะครับในคลิปนี้ ที่เราดักไว้เมื่อวาน อันนี้ก็ได้หนึ่งตัว กับปูแต่แรก ได้เยอะพอสมควร จะเป็นปลาหมอ แล้วก็ปลาหลด นี่ครับ นี่ เห็นเห็นกันเลย นี่ ดูชัดๆกันเลยครับนี่ นี่ครับที่เราดัก นี่ครับ ได้อยู่ ไป เออเราปิดรั้วก่อนลืมปิด ปิดรั้วซะก่อน เออ อ่ะโอเค เอา ร่วงกลับ ไป ไป let's go มา มานี่ จะทำอะไร ยีล้างจานไหนนะคุณ มานี่ก่อน มันเลยตายวะ นี่ ที่เราใส่มาเมื่อกี้นะครับไปกู้มาเมื่อกี้แหละ ล้างก่อน
เก่งจังเลย เก่งจังเลย
เห็นไหม
ว้าว
นี่
เธอจ๋าหกโมงครึ่งแล้ว หกโมงครึ่งแล้ว โอ้ยถ้าเธออยู่ฉันไม่อดป่ากินนะนี่นะ
เอ้ย
ก็หมองามกันเนาะ
สักไป
มีปลาหลดด้วย ปลาหลดปลาหลดปลาหลด ปลาหลดปลาหลดปลาหลดของชอบ
นี่ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมนี่ถือว่าโอเคอยู่นะ
โอเค
โอ้ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ได้อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมท่านผู้ชม ว่าเราจะไปทำอะไรต่อเกี่ยวกับวิถีชีวิตและการเดินทางโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคบ๊ายบาย